กราบสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวออนพารวย channel นะคะ กับแนวทางหวยฮานอย ชุดโค้งสุดท้ายนะคะ มัดรวมสี่นอยก่อนจะไปรับชมนะคะ สาวออนก็มีคำเตือนคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะสำหรับผลเมื่อวานสาวออนก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยเนาะผลเมื่อวานหลุดนะคะ ไม่เข้าเนาะพี่น้องหลุดคักหลุดแหน่บ่มาจ้าตูก็ต้องกราบขอโทษขออภัยอีกครั้งนะคะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาแก้มือเนาะขอให้มาทั้งสี่นอยเลยนะคะสาวออนก็มีคู่เน้นให้นะคะสี่คู่คัดพิเศษนะคะ สำหรับสี่คู่คัดพิเศษวันนี้ ก็จะมี หนึ่งสอง หนึ่งห้านะคะ เจ็ดหนึ่ง หนึ่งเก้านะคะสำหรับชุดกัน หนึ่งแปด หนึ่งศูนย์ เก้าสองนะคะ แล้วก็เก้าห้า เก้าเจ็ดเนาะพี่น้องเก้าเจ็ดแล้วก็เก้าห้านะคะ สำหรับฮานอยวันนี้ ตัวที่สาวออนชอบนะคะ ชุดเน้นชอบทุกตัวนะคะ เน้นให้สี่คู่เนาะแต่ตัวที่ชื่นชอบมากที่สุดนะคะหนึ่งห้า หนึ่งเก้านะคะ สำหรับชุดกันนะคะ ชุดกันก็จะเป็นเจ็ดเก้า เก้าห้านะคะเก้าเจ็ดเนาะ แล้วก็หนึ่งแปดนะคะสำหรับชุดกัน แต่ชุดเน้นชอบทุกตัวนะคะ แต่ตัวที่ชอบที่สุดคือหนึ่งห้าแล้วก็หนึ่งเก้านะคะ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบตัวไหนก็ลองหยิบจับไปเป็นแนวทางดูเนาะสำหรับฮานอยชุดโค้งสุดท้ายวันนี้นะคะสองตัวบนล่างก็ขอให้มาตรงๆนะคะ อย่าลืมไปกลับด้วยนะคะ ถ้าชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้เนาะกันลืมสำหรับวันนี้ก็โชคดีร่ำรวยเฮงๆปังๆเช่นเคยนะคะ ก่อนออกไปเป็นกำลังแรงใจให้สาวออนด้วย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน สำหรับวันนี้โชคดีค่ะ